มาถึงคลิปแรกภาพก็เบลอเหมือนไทเกอร์คลิปที่ถ่ายแล้วผมนี่ครับผมมีน้ำร้อนอยู่ข้างบนมีก๊อปอยู่ข้างขวาเราต้องเอาน้ำร้อนไปให้ ไอ้เหี้ยดิ้นเลยดิ้นลวกๆไอ้เหี้ย อันนี้แก้พิษแล้วผมเราต้อง ฮะ แค่นี้เหรอ โอ้ยอันนี้ง่ายๆเอาแล้วมึงทำอะไรอ่ะเอาแล้วมึงทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าตามคาดครับผม ร้องตาไปดี มาถึงมังกรเอาไป ไม่กู เฮ้ยอย่าทำให้ผมอ่ะ ตายเลย อ้าวมือกัดกูมือกัดกู เอ้ยไม่เป็นไรเอาปลาไปกินนะแต่ไม่ต้องมากัดกูโอเคโตขึ้นเด็กดีเด็กดี ต้องให้อาหารซะหน่อย เอาเฮ้ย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 มึงเฮ้ยอย่านะเว้ยปลาหมึกเฮ้ย ฮะ
อืม อร่อย
เฮ้ยมึงรอกูเล่นป่ะเนี่ย มึงป้อนเด็กให้มึงแดกเหรอ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูว่ามันไม่ใช่แล้วเฮ้ยทำไมโฆษณาเกมหน่อยนี้มัน ขนาดนี้แล้วเหรอไอ้เหี้ยกูท้องไว้เดียวเฮ้ยเด็กตาดำๆมันน่ะเมียก็อยู่ มึงป้อนเด็กเลยอ่ะไอ้เหี้ยมึงโหดไปไหนวะไอ้เมื่อกี้ว่าหนักแล้วอันนี้หนักกว่าผมแม่งโอ้โหผลักเมียบอกว่าไม่อยากมีเด็กไม่ชอบเด็กแต่พอเป็น คนอื่นนี่เอ้ยอยากเป็นพ่อ แล้วก็นี่ครับผม ไม่มีในเกมจริงนะผมภาพซูมเห็นเป็นแค่โฆษณานะครับผมในเกมไม่มีนะผมเป็นแค่มินิเกมนะครับผม ไม่มีหรอกนะครับผมเนี่ยฟันเอื้อฟันผัวเก่า ไอ้เหี้ยเปื้อไอ้เหี้ยมีดปอกผลไม้ไม่ชนะดาบโล่อะ ไอ้เหี้ยโคตรงงเลย เดี๋ยวนี้ก็คือเหตุผลนะครับว่าทำไมถ้าคุณทำอะไรไม่เป็นคุณควรจะจ้างผู้เชี่ยวชาญนะครับผมไม่นั้นก็มันก็จะเป็นแบบนี้ครับผมเอื้อเหม็นขี้ เฮ้ยอันนี้ของใหม่สร้างสรรค์นะอ้าวรวมมาวาไปแล้ว เอาไปหมดไปหมดเอาติดบันไดขึ้นไม่ได้เอ้ยเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย เอ้ย เอ้ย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  เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย โอเคเอ้ยตะกี้มันคืออะไรวะ เมื่อกี้ผมตาฝาดปะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมึงคุยกับกูก่อนมึงมาคุยกับกูก่อนไอ้คนมาพูดนะมึงมาคุยกับกูก่อนอันนี้ไม่ต่างกันครับผมดูหน้าพระเอกดีๆนะครับผมยิ้มแป้นยิ้มแป้น มึงต้องเดี๋ยวดูเจ้าหญิงนะสภาพแบบนี้เดี๋ยวมึงยิ้มแป้นมึงคิดอะไรดีไม่ดีป่ะเนี่ย อ่ะอันนี้ช่วยเจ้าหญิงอีกแล้วหน้าพระเอกก็ยิ้มแป้นเหมือนเดิมครับมึงไปเสพอะไรมาเนี่ย มึงเจอเจ้าหญิงตัวขาวแล้วมึงยิ้มเนี่ยมึงไปเสพอะไรมาเนี่ยเฮ้ยอันนี้พิจารณาทั่วไปครับผมเก็บดาบให้ขบวนให้ได้นี่ อย่างเดียวอย่างเท่เก็บดาบเข้าไป เฮ้ย อันนี้ผ่านว่ะตะกี้มันไม่ใช่ตะกี้มันโฆษณาปลอมอันเนี้ยของจริงของจริงเนี่ยมันต้องแบบนี้อ่ะโง่อย่างเนี้ยแต่มันต้องแบบเสื่อมๆมันเนี้ย เฮ้ยมึงเอาอีกแล้วนะมึงเอาอีกแล้วนะเดี๋ยวมึงดูมือมึงดูแอปเปิลมึงดูลูกธนู มึงคิดอะไรอยู่เนี่ยโอ้ยแม่งอย่างเสื่อมเลยไอ้เหี้ยแม่งยิ่งดูรู้สึกว่าแม่งยิ่งต่ำนะผมเดี๋ยวดูพระเอกแม่งยิ้มแป้นไปแล้วก็คนทำเกมบอกว่าคลิปที่แล้วโดนเยอะแล้วไอ้ฮีโร่อ่ะคลิปนี้เจ้าหญิงโดนบ้างนะผม <laughs> โอ้ยสงสารเหมือนกันวะเนี่ย สงสารโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยทรมานแทน โอ้ยโอ้ย ไอ้นี่อ่ะตายไปก็ดีไอ้ฮีโร่เนี่ยไอ้เหี้ย เนี่ยตายไปก็ดีแม่งยิ้มแป้นเฮ้ยยิ้มแล้วอ่ะ เจ้าหญิงกำลังป่วยครับรักษาซะหน่อยครับตอนรักษาก็ยิ้มแป้นเหมือนเดิมครับกูไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องยิ้มวะ หรือมึงคิดจะฆ่าหรือกันแน่ เป็นเดียวยี่ซะเลยเอาตกใจทำไมเมื่อกี้ยังยิ้มอยู่เลย โอ้ยไอ้บ้า ไอ้ กูว่านะไอ้คนพระพูดนาไม่รวบติดแล้วแหละแบบเนี้ย เดี๋ยวก็นั่นแหละครับ เจ้าหญิงคนเดียวโดนไม่ได้ครับฮีโร่ต้องโดนด้วยแต่ก็ไม่โดนครับแถมหัวเราะเลยมากขำหาพ่อมึงเหรอ เฮ้ยขำเหรอเป็นไงไม่ตลกไม่ขำนี่ร้องขอชีวิตไปดิขำหาใครอ่ะเนี่ยเอ้าผัวกูมีชู้ที่ผาแล้วอย่างนี้ต้องพาไปดีวะเนี่ยแก้ผ้าแบบนี้ ล้วงไข่แม่งเลย นี่ครับผมวิวัฒนาการของฮีโร่ครับผมอันยากนี่เท่มาเทียวอันกลางก็โอ้โหเป็นปีศาจหล่อเท่อันบนไม่รู้ครับผมแต่มันบอกว่า wrong evolution แปลว่าเป็นวิวัฒนาการที่ผิดพลาดแล้วดูสีผิวนะครับผม มึงเหยียดผิวป่ะเนี่ยฮะนี่ครับผมกับมาเฟียทิซี่เริ่มมาเป็นอัศวินโตมาเป็นอันธพาลแล้วโตขึ้นไปอีกก็เป็นโคตรพ่อโคตรแม่อันธพาล ว่าแต่มันเกี่ยวเหี้ยกันวะเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็คือคุณเมื่อถูกปกครองด้วยรัฐบาลประยุทธ์นะครับใครจะอวยก็อวยไปเถอะกูไม่อวยคนนึงอ่ะ ผมว่าคนทำเกมควรเทคนิคของตัวเองนะครับ เดี๋ยวคิดให้ดีๆนะผมว่าโฆษณาเนี้ย สมควรทำออกมาไหมนะครับผม โอ้ยกราฟิกปกติที่เคยทำอ่ะมันธรรมดาไปต้องนี่ HD 3 มิติไปเลยยำยำเกมก็เหี้ยเหมือนเดิมอ่ะ นี่อันนี้มีคนเขาเอาโฆษณาเกม Hero Wars ไปเทียบกับเพลงของ LOL ใช่ไหมเดี๋ยวแม่งคล้ายๆกันเลยเดี๋ยวแม่งใจแล้วแหละดูออก โอ้ย ดูจากทรงนะครับผม ตัวแตกแน่ครับผมแบบเนี้ยไม่น่ารอดครับผมขอให้อภัยแต่ ทุยไม่ใช่ให้อภัยเฮาให้ไว้เอ้ยทุยไว้อะไรให้แก่ฮีโร่ตัวนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็มีคนแคปมาได้ครับผมว่าเป็นโฆษณาของเกม Hero Wars ครับผม ซึ่ง ดูมันผ่านนี่กูนึกว่าโฆษณาเกมมาเฟียซิตี้นะเนี่ย โอ้ย สรุปกลุ่มลูกค้ามึงกลุ่มผู้เล่นมึงคือกลุ่มไหนวะเนี่ย เดี๋ยวมึงดูมีดเดี๋ยวมึงดูท้องไอ้เหี้ยเอาแล้วนะมึงจะฆาตกรรมเด็กแล้วเหรอเทียสาขอร้องหน่อยนะตาเองเบบี โอ้ยเสื่อมเหี้ยเหี้ยดีนะไม่มีโฆษณาเต็มๆอ่ะเฮ้ยพวกมึงอ่ะเปิดประตูดิล้วงเหี้ยอะไรกันเอาที่ผายแล้วที่ผายมันเมียรู้ช่วยด้วยไปซ่อนตัวเร็วไปซ่อนตัวหน่อย เดี๋ยวโดนไม่เอาช็อกไว้เห็นหน้าเลยช็อกที่ผาย เหี้ยหน้าของช็อกเลยสัตว์ พ่อบ้านไซก้าแล้วมึงเนี่ย เฮ้ยไหนใครบอกแม้ว่าจะล้วงอะไหนไหนออกมาดิออกมาหน่อยฮะเฮ้ยที่รักเขาน่ากลัวจังเลยอะน่ากลัวจังเลยอะโอ้ไม่เป็นไรหรอกที่รักเขาหาไม่เจอหรอกนะมาล้วงกันต่อดีกว่า เออมันก็ถูกบอกที่ถ้าคนมันโกรธมันจะเป็นเดอะฮักอะแต่นี่มันใช่เหรอวะ อ้าวเฮ้ยชิบหายแล้วเมียมาหลบเร็ว โอ้ย ไม่เห็นเลยว่าอยู่ไหนอะไม่เห็นเลยเจอรอยจูบกางเกงสร้อยโอ้โหคือแบบไม่รู้ว่ากันมาจริงๆอ่ะโอ้โห ไม่ทำอะไรที่ไม่ดีไม่ร้ายเลย แหม่คิดว่าจะรอดเหรอไม่รอดหรอกเนี่ยใครอะคะขาวไว้ล้วงกันสดๆอย่างนี้ผัวเหี้ยๆอย่างนี้ต้องเจออะไรนะ อ้าวก็ของเมียมันล้วงไม่อร่อยอ่ะเนี่ยต้องมาล้วงของอื่นเนี่ยของอื่นมันอร่อยกว่าเยอะเนี่ยอร่อยกว่าเซ็กซี่กว่าทุกอย่างดีกว่าโอ้ยเมียอ่ะต้องไปปรับตัวเองบ้างนะจะได้ล้วงอร่อยอร่อยบ้างว่าแล้วก็ขอล้วงต่อนะจ๊ะเบบีเฮ้ยไม่ที่รักที่รักเข้าใจผิดแล้วเราแค่นี่เฉยๆเราแค่เทคร่างกายเฉยๆอ่ะไม่นี่เราทำงานด้วยกันเราทำอะไรด้วยกันเราไม่มีเจตนาอะไรเลยปล่อยเถอะขอร้องอ่ะขอโทษขอโทษจริงๆไม่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วขอโทษสัญญาสัญญาจะไม่ทำอีกแล้วนะขอร้องเถอะเอ้ยขอร้องไม่ทำแล้ว เถื่อก็เหี้ยแล้ว ย่างแม่งเลย เชียว เชียวเชียว เชียวผมขอโทษเชียวจะไม่ทำเลย ปล่อยเถอะ จะไปเถอะ ไม่ไอสัตว์มึงโดนย่างกับอีดอนนั่นแหละควาย ตามหาฮีโร่ตัวจริง ไอ้เหี้ยไหนวะไม่มีเลยมีแต่ไอ้คนติดเนี่ยฮะไม่มีฮีโร่สักคนเนี่ยกูเนี่ย1 2 3 4เหมือนกันหมดเลยเนี่ยคนติดเนี่ยเอาเหี้ยที่ผายเรือแตกที่ผายครับผมเอาแตกแบบนี้ทำไงดีครับผม ทำไงดีอะเรือแตกแบบนี้ทำไงดีอะซ่อมไหมเหลือใน โอ้ก็แค่เรือแตกเองจะกลัวอะไรหาผัวหาเอ้ยไม่ใช่หาเมียใหม่ดีกว่านี่ผมชมพูอยู่ใต้น้ำเป็นนางเงือกด้วยสเปคเราเลยเรือแตกช่างแม่งเพราะจะไปอยู่ด้วยกันนี่แหละไอสัตว์มึงไม่ดูคนข้างหลังเลยคนข้างหลังเมียมึงเนี่ยน่ะไอสัตว์ มันจะตายว่ามึงเนี่ยน่ะ รออยู่ใต้น้ำนะจ๊ะเดี๋ยวพี่ลงไปหาเลยเดี๋ยวเราจะมาสู่จีจุกจิกกิ๊กกิ๊กกุกกักกักกุกกิ๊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 กกุกกิ๊กไอสัตว์มึงดูคนข้างหลังด้วยไอสัตว์มึงจะลงไปกับมือน่ะมึงดูเรือด้วยไอสัตว์เดี๋ยวเรือมึงล่มขึ้นมามึงที่ผายนะ โอ้ยไอเหี้ยเป็นไงเสียเป็นแสนจมน้ำแทบตายแขนแม่ตับสุดท้ายก็ต้องพึ่งเมียเดิมไอสัตว์ โอ้ย เรือแตกจะมาหักมึงได้มั้งไหมเนี่ยจากการเนี่ยจากการจะเอานางเงือกเนี่ยสุดท้ายมึงก็ไม่ได้อะไรเลยนอกจากเนี่ยหน้ามืดเลยเนี่ยโอ้ย ไอ้เหี้ย ติดไม่พอโง่อีกต่างหาก